สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยว อ่า เชียงของนะครับ นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เป็นฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณ เพิ่นเรียกว่าผาถ่านนะครับ ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งประวัติของ ผาถ่านเป็นจั่งใดนะครับ นี่ผาถ่านคือหยังนะครับ ผาถ่านเป็นแหล่งอ่า เนินหินริมน้ำโขงนะครับ มีสีดำ มีรอยแตกร้าว นะครับ ประวัติของผาถ่านก็คือ จะมี คนขายถ่าน นะครับ แล้วเกิดหกล้มนี่นะ แล้ว ของนี่ครับ ลักษณะของถ่านก็จะเป็นคล้ายๆลาวามีความหนืดนะครับ นะครับ ไหลมา เย็นตัวลงบนผิวโลกนะครับ มักจะพบเป็นสีเทาหรือสีดำ มีเนื้อละเอียดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า พบเป็นนิลสีดำนะแทรกอยู่ในหินนะครับ อันนี้ เพิ่นเลย ตั้งเป็น ศาล ของผาถ่านขึ้นมานะครับ ก็คือทุกปีบริเวณนี้ ที่เพิ่นเล่าขานกันมาจะมีเรื่องของ เอ่อ ปูละหึงนะครับ หาบถ่านมาขายเกิดหกล้มนะครับ ถ่านถูกเททิ้งกระจาดกระจายนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็ ตรงนี้มักจะมีคนตาย นะครับ ทุกๆปีนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่บน โขดบริเวณหินถ่านถ้าเราเคาะมันจะมีเสียงกังวานนะครับ ความเชื่อเพิ่นว่ามี อ่า ผีเงือกนะครับ อาศัยอยู่ ครับ แล้วก็จะมีคนเสียชีวิตทุกๆปีนะครับ อันนี้คือประวัติที่เขาเล่ากันมา เป็นความเชื่อนะครับ ก็เลยตั้งศาล พระเจ้า ผาถ่านขึ้นมาบริเวณนี้ครับ ไว้กราบสักการะ บูชาตั้งอยู่ริมน้ำโขง อันนี้ผมอ่านข้อมูลคร่าวๆมาให้พี่น้องรับฟังครับ แต่ในหลักการ เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็อาจเป็น หินที่มีความหนืดที่ไหลมากัน เกาะกันเป็นกลุ่มนะครับ นี่ก็มาเล่าให้ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับโอ้เบิ่งวิวนำกันครับ อันนี้วิวริมน้ำโขงนะครับ ถนนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่รีสอร์ท นี่นะครับผม รับชมวิวนำกันครับ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวครับ เขาเจ้าก็มีการจัดงานนะครับสักการะช่วงสงกรานต์นี่มีสะพานย่างข้ามไป ก็จะเป็นศาลขึ้นเราก็จะสังเกตเห็นนะครับ นี่เป็นโขดหิน นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ